ราศีพฤษภสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร เรามาดูลักษณะแรกดีกว่านะครับ นิสัยของลักษณะแรกเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเพชรนะครับ คือเขาเป็นคนที่เก่งนะ เออ คิดอะไรเป็นสมองแบบเพชรเลยนะ เออ เป็นคนที่คิดไวทำไว เป็นคนที่เก่งในการขยันหา ขยันหาเงิน ขยันทำงาน ขยันฝักใฝ่ในการหาเงินหาทอง เป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากผู้คนคนรอบข้าง หรือเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อผู้คนคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับ แล้วมาดูซิว่าตัวเขานะครับมีทัศนคติเป็นอย่างไรนะสำหรับลักษณะที่หนึ่งดูซิไพ่ขึ้นเป็นชาวนากับงูเห่านะ คือเขาเป็นคนระมัดระวังตัวเองเยอะนะในเรื่องของความรักนะครับ ระมัดระวังตัวเองในเรื่องของการที่มันก็มีความกลัวแหละว่าเออความรักจะเจอเรื่องคนที่ไม่ดีหรือเปล่า เออเป็นคนที่ค่อนข้างจะเตรียมตัวเตรียมใจด้วยความที่เขามีความฉลาด อืมเขามีความที่วางแผนชีวิตในเรื่องของความรักค่อนข้างดีนะเขาค่อนค่อนข้างจะมีกำแพงใจเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะ คือเขาจะชอบใครรักใครเนี่ยเขามีขีดจำกัดของแต่ละบุคคล เขาจำแนกคนไว้ด้วยความที่เขาคิดวิเคราะห์เยอะนะครับ แล้วก็การที่เขาจะเจอเพื่อน เอ่อเขาต้องต้องเป็นลักษณะนี้ การที่เขาจะเอ่อตัดสินใจให้ใครมารู้จักเขา เขาก็ต้องดูก่อนว่า เออ ให้แค่ไหน โดยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเท่าเทียมกัน แต่เขาอยู่ที่ความพอใจของตัวเขามากกว่านะครับ แล้วอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่าๆกับคุณดูซิไพ่ขึ้นเป็นอายุเท่าๆกับคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่าสำหรับลักษณะที่หนึ่งนะครับ ไพ่ว่าอย่างไรเรื่องของคำเตือนนะ ไพ่ขึ้น The Sun คนล่าฝันนะครับ คือตัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ลงหลักปักฐานกับใครแบบชัดเจนนะ การที่คนลักษณะที่หนึ่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเหมือนการที่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่า คุณอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะ มันเป็นการที่ต่างฝ่ายต่างค่อยๆทำความรู้จักอย่าเพิ่งไปลงใจนะ แล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมันก็มีความชอบในตัวคุณถ้าคุณเจอลักษณะหนึ่ง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีการเรียนรู้ถึงนิสัยใจคอซึ่งกันและกันหากมันไปกันได้ มันก็เป็นดั่งพลังงานที่มันดึงดูดเข้าหากันเองนะ ไม่ต้องไปคิดคาดหวังอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ มาดูลักษณะต่อมานะครับ ลักษณะที่สองเป็นอย่างไรลักษณะที่สองนิสัยเป็นอย่างไรดูซินิสัยของลักษณะที่สองไพ่ขึ้นเป็นชกมวยนะ คือเขาเป็นคนคิดจริงทำจริงนะ เป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนตั้งใจนะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานในการใช้ชีวิต เป็นคนสู้ชีวิตคนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับลักษณะที่สองนะอ่ะดูซิแล้วทัศนคติของลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น The Fool ไพ่ขึ้นเป็นเรือเล็กควรออกจากฝั่งนะครับเอ่อคือเขาเป็นคนที่เจอเรื่องรักมาหลากหลายรูปแบบอ่ะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะต้องบอกนี่เลยนะ <laughs> เหนื่อยมาเยอะเจ็บมาเยอะนะ <laughs> เขาสู้มาเยอะนะในเรื่องของงานเรื่องของความรักด้วยนะครับและเขาไม่คาดหวังอะไรเยอะขอแค่มีความสุขขอแค่ไม่ลวงไม่หลอกกันขอแค่จริงใจต่อกันก็พอแล้วนะเขาไม่ได้แบบคาดหวังว่าต้องสวยต้องหล่อต้องดูดีต้อง perfect ต้องมีเงินนะเพราะว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วกับเรื่องของความรักแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะขอแค่คนจริงใจก็พอนะครับเอ่อดูซิว่าเขาเป็น introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นเป็นตัวเขาเนี่ยเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างตั้งป้อมตัวเองเหมือนกันนะบางทีไม่มีใครแบบเข้าหาเขาได้แบบเต็มร้อยหรอกนะคือคุยก็คุยได้นะพูดก็พูดได้แต่ให้เลือกจริงๆนะเขาไม่ค่อยอยากจะสุงสิงใครกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุ เท่าๆกับคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่าสำหรับลักษณะที่สองไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นต้องทำอะไรสักอย่างนะครับไพ่ขึ้นสองไม้นะคือเขาเป็นคนคิดเยอะกับความสัมพันธ์แล้วพอเขาเจออะไรมาเยอะเขาก็อยากเจอคนดีๆนั่นแหละนะครับเมื่อคุณเจอคนลักษณะที่สองเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยมันคือเรื่องของความจริงใจการเข้าหาการพูดคุยกันสร้างเรื่องราวเพื่อจะสานสัมพันธ์และทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับกับคนคนนี้มันว่าจะง่ายก็ง่ายจะว่าจะยากก็ยากในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันดังนั้นก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันสำหรับลักษณะที่สองไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ทำให้คุณรู้สึกแบบปวดใจเอ๊ะเขาคิดยังไงกันแน่เขาชอบคุณหรือเปล่ามันมีความกังวลกระวายใจในตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะสุดท้ายนะครับลักษณะที่สามเออลักษณะที่สามนี่เป็นอย่างไรนะครับ นิสัยของลักษณะที่สามดูซิเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาไพ่ขึ้นเป็นปิดตาข้างหนึ่งนะครับคือเขาเป็นคนที่ เวลาทำอะไรก็ตามมีแผนสำรองเสมอแล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดอะไรเยอะนะไอ้คนที่ไม่คิดอะไรเยอะเนี่ยบางทีเขาก็ รู้ทั้งรู้แต่เขาก็เก็บความลับเก่งเออเก็บอารมณ์เก่งเป็นคนที่ไม่อยากแสดงสีหน้าท่าทางให้ใครรับรู้ว่าเขาคิดอย่างไรนะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะมีความฉลาดแกมโกงนิดนึงเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะเออเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งด้วยนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับสำหรับลักษณะสุดท้ายหลักที่สามดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นปราสาททรายไพ่ขึ้น The Tower นะครับในเรื่องความรักเขาเจออะไรมาเยอะแล้วก็เขาเป็นคนที่เลือกเยอะด้วยนะมีกำแพงใจด้วยนะครับแต่ก็มันเหมือนกับว่าเขามีประสบการณ์แล้วอะในในเรื่องของความรักไม่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วคนเนี้ยคือเขาก็เต็มที่ กับความสัมพันธ์ที่ทำให้เขามีความสุขเขาเต็มที่กับทุกๆคนที่เขาเนี่ย รักเขาชอบเขาก็ไม่อยากจะอ้อมค้อมอ่ะเออบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่าเรื่องชีวิตเขามันมีแต่การแบบการปิดปกปิดซ่อนเร้นแต่พอบทหนึ่งความรักเนี่ย เขาพร้อมที่จะพุ่งเข้าหาเขาพร้อมที่จะเอ่อไปสานสัมพันธ์แบบรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ แล้วมาดูเรื่องของ อายุเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ดูสิ ลักษณะที่สามไปคือเขาเป็นคน introvert นะคือเขาไม่ค่อยจะไปสุงสิงอะไรใครเยอะแยะมากมายนะครับคือชอบใครเขาถึงเข้าหานะอย่าให้ใครที่มาเข้าหาเขาเขาไม่ค่อยสนใจหรอกแต่เขาชอบใครเขาไปหาเองมากกว่านะครับแล้วอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณไพ่ขึ้นอายุน้อยกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ อืม ไพ่ขึ้นเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่านะเออความเตือนนะครับไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างสำหรับลักษณะที่สาม ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องระหว่างทางไพ่ขึ้นแปดถ้วยนะครับเอ่อในเรื่องของใจของตัวเขาเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มันผ่านมาเยอะนะมันไม่อยากจะอ้อมค้อมอะไรเยอะแยะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาเข้าหาคุณหรือเข้าหาความรักกับใครก็ตามเนี่ยเขาเต็มที่นะ เขาเอาใจใส่เขาดูแลเขาพร้อมเปย์พร้อมช่วยเหลือด้านใจที่ให้ไปแล้วเนี่ยหากไม่ได้กลับมามันก็ค่อนข้างที่จะปวดใจกับตัวเขานะเออบางทีน่าสงสารเหมือนกันนะคือคนที่เขาแบบเต็มที่อ่ะเขาเปิดใจแล้วอ่ะถ้าถ้าคุณเจอคนรักที่สามเนี่ยก็ถนอมใจเขาหน่อยก็แล้วกันนะถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็ไปดีกว่านะอย่าทำให้มันปวดใจซึ่งกันและกันดีที่สุดนะครับ มาดูสุดท้ายในเรื่องของ สถานที่เออมาดูสถานที่ดีกว่าน่าจะเจอทั้งสามลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรกไปขึ้นเป็นโอ้โหนะเอเวอเรสต์หรือเปล่านะเออมันภูเขามีหิมะด้วยนะไปต่างประเทศหรือเปล่านะเออคือมันเป็นในลักษณะที่อ่าคุณเนี่ยไปสถานที่ท่องเที่ยวนะเกี่ยวกับภูเขาไปป่าไม้ภูเขาได้หมดทั้งในและก็ต่างประเทศได้หมดนะครับเอ่อคุณจะเจอทั้งสามลักษณะนี้นะจากการออกเดินทางนะจากการที่ใหญ่อยู่กับบ้านอย่างเดียวนะไปเที่ยวบ้างเออจะช่วยหนุนนำให้เจอทั้งสามลักษณะด้วยเช่นกันนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของแต่งหน้าแต่งตาเออเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะในช่วงนี้ก็เอ่อมันมาเกี่ยวข้องกับการไปช้อปปิ้งนะไปซื้อถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะไปซื้อเครื่องสำอางสำอางเดินโฉบเฉี่ยวนะเออไปเกี่ยวกับของสวยของงามอะไรต่างๆนี่แหละก็มีโอกาสนะมีคนมาทักมาทายเอ้ยทำไม น่ารักจังหล่อจังนะเออมันก็มีคนเข้ามาได้เหมือนกันนะครับสามไพ่ว่าอย่างไรอีกดูซิไพ่ขึ้นดูดาวโอ้โหนะไป ปัก ไปค้างแรมนะไปดูดาวนะหรือเอ่อลองไปดูดวงก็ได้นะเออดูดาวกับดูดวงก็คล้ายๆกันนะ <laughs> คือก็ลองไปดูดวงตามสถานที่ที่เขาเปิดรับดูดวงก็แล้วกันนะก็มีโอกาสคนที่ข้างๆของคุณเนี่ยเฮ้ยมาดูดวงเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะพบรักซะงั้น <laughs> ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะในเรื่องของการพบรักเนี่ยมันก็ ไม่มีอะไรที่มันมาเป็นขีดจำกัดหรอกนะครับอ่ะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะเราจะแถมในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังนะเออลักษณะที่ต้องระวังนะนะครับลักษณะที่ต้องระวังเป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะที่ต้องระวังนะไพ่ขึ้นเป็นเฮงเจียนะครับคือมันเหมือนเข้ามาแบบรวดเร็วกว่าคนคนนี้มาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็เหมือนกับมาทักทายมาพูดมาคุยนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขามีเสน่ห์ในเรื่องความพูดมีเสน่ห์ในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาต่างๆนะครับเขาสร้างโปรไฟล์ดีนะค่อนข้างจะดูแบบมีฐานะมีความร่ำรวยนะครับแล้วก็ มันมันเหมือนกับว่าความรักเนี้ยมันเป็นความมีแต่ความคาดหวังอะมีแต่ความหวังว่าเอ้ยฉันจะชอบเธอนะฉันจะรักเธอนะฉันจะอยู่กับเธอไปนานๆนะอะไรเงี้ยมันมีแต่คำพูดมีแต่ลมปากแล้วมันทำให้เหมือนแบบคุณหลงในเสน่ห์ในเอ่อจากน้ำเสียงจากคำพูดของเขานะครับแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบเอ้ยฉันคาดหวังฉันรอคนคนเนี้ยอืมมันเป็นความรักที่มัน ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่และรวมไปถึงก็ระวังเหมือนกันว่าคนนี้ก็มีความเป็นเจ้าชู้เหมือนกันด้วยนะระวังให้ดีใครที่มาลักษณะแบบเนี้ย คิดเอาไว้ก่อนดีกว่าว่าเขามาชอบจริงหรือเปล่าหรือว่ามาเพียงแค่เล่นๆอย่างเดียวหรือมาแบบไม่ชัดเจนอย่างเดียวก็เลี่ยงๆเอาไว้ดีที่สุดนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ